السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. เรียนพณท่านจุฬาราชมนตรี และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยประธานในพิธี กับผมนายสรกิจ ฮัสซัน อิหม่ามมัสยิดช้างเผือก ขอขอบพระคุณพณท่านอรุณบุญชม จุฬาราชมนตรี และท่านฮัจญีชาดาไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดอาคารมัสยิดช้างเผือกในวันนี้ มัสยิดช้างเผือกเป็นมัสยิดที่เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่มากว่า 150 ปี เป็นมัสยิดหลังแรกที่จดทะเบียนในจังหวัดเชียงใหม่ในปีพุทธศักราช 2492 ประมาณปีพุทธศักราช 2410 เป็นที่รวมของชาวมุสลิมที่มาจากชมพูทวีปสมัยนั้นก็ได้แก่ปากีสถาน อินเดีย บังกลาเทศ ในช่วงแรกโดยความร่วมมือจากพี่น้องมุสลิมทำการสร้างมัสยิดโดยใช้เสาไม้ไผ่ฝาขัดแตะมุงด้วยใบตองตึง ยังไม่มีพื้นสำหรับมัสยิด ต่อมาในราวปีพุทธศักราช 2427 ชาวมุสลิมจีนฮ่อชื่อว่านะปะซาง ได้ก่อสร้างมัสยิดด้วยไม้กระดานมุงหลังคาด้วยใบตองตึง และได้ดำรงตำแหน่งเป็นอิหม่าม เมื่อท่านเสียชีวิตได้มีท่านโมลวีกายิมุดดีนได้มาเป็นผู้ดำรงตำแหน่งอิหม่าม ซึ่งมีการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารมัสยิดขึ้นใหม่ด้วยการก่อพื้นอิฐเสาทำด้วยไม้แล้วก็หลังคามุงด้วยกระเบื้อง ในปีพุทธศักราช 2496 อิหม่ามและคณะกรรมการมัสยิดได้มีการปรับปรุงอาคารมัสยิดก่อสร้างอาคารมัสยิดครั้งชั้นเดียว หลังคาเป็นกระโจมรูปโดมตามแบบสถาปัตยกรรมปากีสถาน และในปีพุทธศักราช 2559 ได้มีอาหรับชาวดูไบ คือท่านเชคอับดุลลอฮ์บินโฮล ได้แสดงเจตจำนงเพื่อก่อสร้างมัสยิดด้วยทุนบริจาคของท่าน ประสงค์ที่จะสร้างเป็นอาคารเดียว เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก3ชั้น ชั้นใต้ดิน1ชั้น รวมเป็น4ชั้น แต่ท่านสร้างในรูปแบบของทางอาหรับนะครับ ปิดทึบมีโดมทั้งสิ้น3โดม โดมขนาดใหญ่1โดม โดมขนาดเล็ก2โดม เริ่มการสรรหาบริษัทในวันที่ 15 ตุลาคม 2559 และเริ่มก่อสร้างวันที่ 1 ธันวาคม 2559 จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2561 หลังจากการก่อสร้างได้ 3 ปีผ่านไป ท่านเชคได้พบปัญหาการก่อสร้างของอาคารกับบริษัทที่รับเหมา จึงมีการสั่งหยุดการก่อสร้าง และให้บริษัทผู้รับเหมาดำเนินการแก้ไข แต่ก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ ท่านเชคจึงได้เดินทางกลับประเทศดูไบ แล้วก็แจ้งความประสงค์ที่จะไม่สร้างมัสยิดต่อไป โดยไม่ทราบสาเหตุ ขาดการติดต่อโดยที่ทางอิหม่ามและคณะกรรมการมัสยิดก็ได้พยายามที่จะติดต่อหลายๆครั้ง แต่ก็ไม่ได้รับการติดต่อกลับมา กระทั่งปีพุทธศักราช 2563 อิหม่ามและคณะกรรมการมัสยิดตลอดจนสัปบุรุษได้ประชุมร่วมกันมีมติเห็นชอบที่จะสร้างมัสยิดให้แล้วเสร็จสมบูรณ์ จึงได้มีการออกแบบมัสยิดใหม่ให้เป็นไปตามบริบทของประเทศไทย มีความเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงาม โดยปรับปรุงแบบการก่อสร้างให้เป็นอาคารสูง 4 ชั้น รวมชั้นใต้ดิน ตั้งอยู่บนพื้นที่ทั้งหมด 266 ตารางวา ประกอบด้วยชั้นใต้ดิน เป็นห้องโถงอเนกประสงค์ เป็นห้องจัดเลี้ยง ห้องประชุม บรรจุคนได้ประมาณ 600 คน ชั้นที่ 1 ห้องละหมาด 5 เวลา ทั้งมุสลิมีนและมุสลิมะห์ ซึ่งมีสามารถบรรจุคนได้มากกว่า 100 คน ชั้นที่ 2 เป็นห้องกิจกรรมสำหรับนักเรียน เยาวชน ห้องสมุด และห้องรับรอง ในชั้นที่ 3 เป็นห้องโถงใหญ่ บรรจุคนไม่ต่ำกว่า 500 คน มีการลงนามก่อสร้างเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 20,456,742 บาท 76 สตางค์ อันนี้หลังจากที่พวกเรามาสร้างต่อนะครับ ก่อนหน้านั้นท่านเชคสร้างไปหมดไปประมาณ 60 กว่าล้านแล้ว ได้แล้วเสร็จเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2566 โดยได้รับความร่วมมือ ได้รับเงินสนับสนุนจากพี่น้องมุสลิมทั้งในประเทศและต่างประเทศ อาคารมัสยิดช้างเผือกหลังนี้ ถือได้ว่าได้ใช้เวลาการก่อสร้างทั้งสิ้น 9 ปี ตั้งแต่พุทธศักราช 2559 จนถึงพุทธศักราช 2567 ประสบความสำเร็จเป็นอาคารมัสยิดช้างเผือก และมีประวัติยาวนานกว่า 150 ปี การเปิดอาคารมัสยิดช้างเผือกในวันนี้ กระผมอิหม่ามมุสตอฟา ในนามของอิหม่ามคณะกรรมการมัสยิดสรรพบุรุษพี่น้องมุสลิมช้างเผือก ต้องขอขอบพระคุณองค์กรมุสลิม หน่วยงานราชการ หน่วยงานเอกชน ที่สนับสนุนให้งานเปิดอาคารมัสยิดช้างเผือกวันนี้ ได้ประสบความสำเร็จลุล่วงทุกประการ ขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า ทรงตอบแทนความดีนี้ตลอดไป บัดนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านประธานพิธีทัจีชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ให้ความกรุณาให้เกียรติกล่าวเปิดป้ายอาคารมัสยิดช้างเผือก และมอบของที่ระลึกกับหน่วยงานต่างๆ เป็นลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญครับ